คำขอบคุณยามเช้า คำพูดของคุณคือคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะเนรมิตชีวิตของคุณให้เป็นไปตามปรารถนา เปิดรับพลังจิตใต้สำนึก ยิ่งพูดยิ่งดีกับตัวคุณ ยิ่งพูดยิ่งได้รับการสนับสนุนจากจักรวาล ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน พูดตามในใจหรือพูดออกเสียงก็ได้ มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ได้ฟังและพูดตาม ขอบคุณเช้าวันใหม่ที่สดใสเบิกบานของฉัน ขอบคุณลมหายใจที่ทำให้ฉันรู้คุณค่าของการมีชีวิตอยู่ ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่ทำให้ฉันเกิดมาบนโลกใบนี้ ขอบคุณหัวใจของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น ขอบคุณหัวใจของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่บริสุทธิ์ ขอบคุณที่วันนี้ฉันตื่นขึ้นมาได้รับแต่สิ่งที่ดีๆเสมอ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ที่อำนวยความสะดวกให้กับชีวิตของฉันสุขสบาย ขอบคุณที่ฉันมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอบคุณระบบการทำงานของร่างกายที่ยอดเยี่ยม มีภูมิต้านทานที่แข็งแรง ขอบคุณสมองอัจฉริยะที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกวัน ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างของฉันที่มองเห็นแต่สิ่งดีๆ และโอกาสดีๆตลอดเวลา ขอบคุณคิ้วของฉันที่เป็นหน้าต่างรับพลังดีๆ ขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉันที่ได้รับฟังเสียงจากภายนอกและภายในอย่างชัดเจน ขอบคุณจมูกของฉันที่ได้รับแต่กลิ่นหอมๆ กลิ่นที่ดีและปลอดเชื้อโรคเท่านั้น ขอบคุณปากของฉันที่เป็นปากวาจาประกาศสิทธิ์ ขอบคุณแขนและมือของฉันที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉันที่ทำให้ฉันได้ก้าวไปพบแต่สิ่งที่ดีๆบนโลกใบนี้ ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของฉันที่ทำงานได้อย่างทรงพลังและยอดเยี่ยม ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันที่ซ่อมแซมและเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ เป็นเซลล์แห่งพระเจ้าที่ดูแลตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ ขอบคุณระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ปกป้อง ป้องกันเชื้อโรค ต่อต้านเชื้อโรคและรับแต่สิ่งที่ดีๆเข้าร่างกาย อะไรที่เป็นเชื้อโรค ภูมิต้านทานในร่างกายจะกำจัดได้หมดเลย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณห้องนอนและที่นอนอันแสนอบอุ่น และเติมพลังอย่างยอดเยี่ยมให้ฉันทุกวัน ขอบคุณชีวิตที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ขอบคุณห้องน้ำที่สะอาด และสิ่งของเครื่องใช้ของฉัน ขอบคุณไฟฟ้าที่ทำให้ฉันใช้อย่างสะดวกสบาย ขอบคุณน้ำประปาที่มีให้ใช้อย่างสะดวกสบาย การอาบน้ำเสมือนฉันได้อาบความมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกๆเช้า ขอบคุณ ขอบคุณอาหารดีๆ และมีประโยชน์ต่อร่างกาย ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของฉันให้เติบโตมาจนถึงวันนี้ ทำให้ฉันสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณบ้านแห่งความสุขของฉันที่ทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ขอบคุณสมาชิกในครอบครัวที่น่ารักทุกคนที่ดูแลและเกื้อกูลกันเสมอ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนที่สนับสนุนฉันในทุกด้าน ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ฉันได้อ่าน ขอบคุณทุกการสัมมนา ขอบคุณทุกคอร์สออนไลน์ที่ฉันได้เรียน ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนให้ชีวิตของฉันเติบโตบนเส้นทางแห่งความถูกต้องอยู่เสมอ ขอบคุณโค้ชครูออนไลน์ทุกคนที่ให้วิชาความรู้ทั้งโลกภายนอกและโลกภายใน ขอบคุณ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้งจักรวาลที่อยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลา ขอบคุณจักรวาลและครุในตัวฉันที่นำพาชีวิตของฉันให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ โอกาสดีๆอย่างที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณรถยนต์ของฉันที่นำพาฉันไปทุกที่อย่างปลอดภัย ขอบคุณอุปกรณ์การทำงานทุกชิ้นของฉัน ขอบคุณคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ และข้าวของเครื่องใช้ทุกชิ้น ที่ทำให้ฉันได้ใช้ในการสื่อสาร ทำงานอันล้ำค่า และเป็นประโยชน์ต่อผู้คน ได้สร้างผลงานและทำเงินล้านให้กับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ การเดินทางของเงินก้อนใหญ่กำลังเข้ามาหาฉัน เงินล้านกำลังเข้ามาหาฉัน ฉันเปิดรับเงินล้านที่กำลังเข้ามา ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ใช้จ่ายอย่างไม่จำกัด และอุดมสมบูรณ์ที่สุด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณเงินทองมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉันทุกวินาที เงินเข้าบัญชีของฉันทุกวัน ผู้คนมากมายนำเงินมากมายมาให้ฉัน ตั้งแต่เช้าจนถึงนอน แม้ในยามหลับเงินก็หลั่งไหลเข้าบัญชีของฉันตลอดเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และช่วยผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ จักรวาลสนับสนุนฉันอยู่เสมอ ฉันได้รับโชคดีอยู่เสมอ ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณลูกค้าทุกรายที่มาใช้บริการของฉัน ขอบคุณผู้คนมากมายที่นำเงินมาให้ฉันง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาในบัญชีของฉันง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ขอบคุณเงินทุกสกุลเงินที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีธนาคารของฉันอย่างรวดเร็วง่ายดาย ขอบคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสินค้าและบริการของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณเงินล้านของฉัน ฉันได้รับเงินล้านง่ายๆ สบายๆ ขอบคุณที่ฉันยืนหยัดมุ่งมั่นมาจนวันนี้ และทำงานที่ฉันรัก ฉันรักงานของฉัน ขอบคุณงานของฉันที่ทำให้ฉันมีความหมายในชีวิต ฉันทำงานทุกงานด้วยความรัก ขอบคุณญาติพี่น้องอันเป็นที่รักทั้งหลาย ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นที่รัก ขอบคุณหัวหน้าของฉันทุกคนที่จิตใจดีสั่งสอนเพิ่มพูนความรู้ให้กับฉัน ให้โอกาสดีๆกับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณลูกน้องที่ซื่อสัตย์และทำงานอย่างเต็มที่ ขอบคุณที่ฉันมองโลกในแง่ดีเสมอ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนที่คิดบวกตลอดเวลา ทำให้ฉันมีความสุขที่สุด ขอบคุณที่ฉันเป็นคนพิเศษที่สุดในจักรวาลนี้ ขอบคุณที่ทุกๆวันเป็นวันแห่งปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้านความรัก การเงิน การงาน ฉันโชคดีเสมอ ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ขอบคุณที่ฉันได้เดินทางท่องเที่ยว และมีความสุขกับครอบครัวและคนที่ฉันรัก ขอบคุณที่ฉันรักและศรัทธาในตัวเอง ฉันมองเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริง ขอบคุณความรู้สึกดีๆในชีวิตของฉันตั้งแต่เด็กจนโต ขอบคุณความสุขที่ฉันได้รับมาตลอดชีวิต ฉันสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่งที่เกื้อกูลชีวิตของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ